หายังบัดเนี่ย
Nope. ผงชูรสด้วย
โอ้ตายแล้วบัด เอาน้ำตาลนี่นะ
น้ำตาลมา
น้ำตาลคือใส่แล้วนะ
ใส่แล้วจานใส่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ เรามาทุกปีเราเราเป็นเพื่อนกันปีเราเราเราทุกที เราเราก็น่าตลกมองตัวเองที่หน้ากระจก เอ๊ะโย
ขอช่องขอช่องไหมขอช่องไหม
บ่
ตอนนี้เพิ่นคิดหกร้อยห้าสิบกัน
ฮะ
หกราคาสูง
ไม่ว่าลดสิบบาทเนาะ
เอาเสียงเดี๋ยววะหรือว่าต้องต้องเพิ่มบ่
เพิ่มมันมันเนาะก็สิกินไปแล้ว
เพิ่มบ่
คุยกันเถอะ
อืม
เขาก็เพิ่มคนละ
สิบห้าบาท
อ่ะ นั่นวะ
สิบห้าเอ้ยสิบเจ็ดพุ่น ก็สิบห้านี่มันได้สี่สิบห้านึง
เอาเลยคุยกันด้วย
ลดบาทนึงนี่นะ ก็ยังดีเด้อบาทนึง
เรายิ้มได้
เอาเปล่า
เอาดิบาทนึงเนาะ คือบาทนึงค่ายวะ บาทเดียวนะ
อืม
ไม่เย็นด้วยบูไม่เอาหรอก
แมวอะ
อุ้ยจานคิดดู เพิ่มความเย็นแค่บาทเดียวมันเย็นนะแต่ยกลังมามันไม่เย็นเนี่ย
อืม
บาทหนึ่งเอง บาทหนึ่งเย็นแล้วอีกบาทหนึ่งไม่เย็นเอาอะไร แต่จะเอาเย็นหรือไม่เย็น
บาทบาทเดียวเหรอ
อืม
เฮ้ยจานถามก่อนจานอยากกินเย็นหรือไม่เย็น
อยากกินเย็นดิ
น่ะเย็นเพิ่มบาทเดียว
ราคาซ้ำๆกันเออเอากินเย็นๆดีกว่า
ถ้าไม่เย็นบาทเดียวลดหนึ่ง เข้าใจไหม ดูดิ แอมสี่บาท
ใช่ไหมถ้าถ้าไม่เย็นเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ถ้าไม่เย็นห้าสิบสี่
เหรอ
ถ้าไม่เย็นอ่ะห้าสิบสี่ถ้าเย็นห้าสิบห้า
อืม ถ้าเย็นห้าสิบห้า
แค่นี้เขาคิดอย่างนี้นะ
โอ้กินเย็นดีกว่าสัน
อืม
เออก็นั่นแหละสิ
ต่อขวดด้วยนะ
อ่ะ
เฉลี่ย
แต่ตู้เย็นเรามีนะ
ขึ้นไป
เปลืองไฟเออไม่ใช่
มันที่เย็นทันหมดเลย
อ่ะวางขึ้นไปกันวางขึ้นไปทิ้งงงกัน
เออ
ท่อนละ
กำลังดู
เออ เดี๋ยวบอลนี่เงี้ยไอ้ไม่ไม่เดี๋ยว
ปาดไปเพื่อเด้อ
มีดหายว่ะ
ไม่ใช่บุญเด้อ
เออวางเงี้ยเออไม่ได้
ลืมมีดไหมเมื่อกี้นี่ โอ้ตี
ฮะ
ตายตายตายแล้ว
แล้วแล้ว
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
มาครับ ขอขอแป๊บนึงได้ไหม
อ่ะครับผม
แป๊บแป๊บเดียว
เอา
เอ้า ถ่ายไป
ถ่ายแล้ว
ยกก่อนสัน เฮ็ดหยังมื้อนี้
ยกเรา เฮ็ดยังซั่น อ่ะ
ย้ำดิ
เหมือนนี้เมนูอะไรครับมาดูกัน
มาครับ โอ้ไว้เนาะ มีอย่างเนี้ยเนี่ย
หมอเป่าโอ้นี่ วัตถุดิบเฮา
มาครับสมาดิครับเอาจัดไป มาจะจ่อเลย อืม
นี่อือเลย โอ้ยเสียงเข้าเสียงเข้า จบแล้ว
เสียงโอ้ยเลยจันเสียงดี เครื่องปรุงให้เสียงไง
นี่กำลัง
ไปเสียเบิ่งดูเครื่องปรุงเสียง โอ้ยเหนียวมาก่อน
การทำแต่ละคลิปต้องออกแรงมากขนาดนี้ ตายเถอะ
โอ้เท่านั้นแล้ว
นี่ขาดหน่วย support ด้วยนี่
ความฝัน
เมนูยำทุลักทุเล
อืม
แล้ว <laughs> ไอ้ยังอ่ะ
ช่วยทีเดียวแต่ละยัง
ออกมาลำบาก
ยัง
ร้อยสองร้อยสามร้อยว้ายสามร้อยอุ้ย
ตามมาตีคลิป
สามสามศูนย์ หกคนนี้สามสามศูนย์ บอกอีกสาม
เอียงไหมเอียงไหม
อันนี้น้ำตาลใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วเนี่ย
บอกอีสามสามศูนย์ก็
นี่ความรู้สึก
เห็นปะ
อ๋อตามปิ๊บตี
ครับใส่ไปแล้ว
อ๋อใช่แล้วอ๋อเอาไป
อ่า
ต่อ
โอ้มันนี่
แล้ววันนี้ก็น้ำปลา
เอาไปอ่ะ
เห็นปะ
โอ้ ต้องเข้าแล้วล่ะโฆษณา
หันฉลากให้เขาสิ
โอ้เขาสองสามโฆษณาแล้ว
หันฉลากให้เขาเขาจะได้รู้
บอกว่าเขาสิตีลิขสิทธิ์ว่าเอาน้ำปลากูไปขายอีก
อืม
โอ้ยบ้า
คิดผิดปุ่ม
เอาเอาอย่างนี้ก่อนอันนี้ยังครับ
โปรดักเขามันมีอยู่แล้ว
อันนี้ น้ำตาลน้ำตาลทรายครับน้ำตาลทราย
โอ้น้ำตาลทรายเทใส่กระปุกไปแล้ว
เขายิงชื่นชมเขาอาจจะมาสนับสนุนก็ได้ชัวร์
สามร้อยบวก สามร้อย
มะนาว
ต่อด้วยนั่นนะครับหั่นไว้แล้วครับเรียบร้อยเต็มเคียงเลยบีบ
ปูครับมา
บีบเอา
มามาเบิ่งเบิ่งกัน
การบีบมะนาวครับ บีบมันซี่สิ เงินบัว
เนี่ยเขาต้องใส่บักนาวสิไหม
จะได้เห็นนะครับ
ใส่ให้น้ำมันออก
เงินบัวโอ้มันคือกันกับนั่นเนาะต้อง
แมน
สิบแปดบวกแล้วเนี่ย
สไลด์
สไลด์อะ
สไลด์ให้น้ำมันออกเนาะ
เฮ้ย
อืม
เละ คำว่าพูดสไลด์น้ำออกสิบแปดบวกได้ไหม
มันนึกแซ่บ
สไลด์สไลด์ดอกเอ้าเอาลงไปสร้างมันสั่น
อืม
ล้างไปเปลือกอะ ล้างล้างดิ
เปลือกบนล่างล่างจะเปียก
หืม
อันนี้จะใส่เลย อันนี้จะใส่เออ
มันจะเหี้ยนดิ
มันเป็นขี้ดิน
นี่ดูดิเนี่ยผมหยิบออกทันเนี่ย
มันเป็นขี้ดิน
ไม่ใช่ไอ้เปลือกมันไง
ล่างแล้ว
จัดไป เดี๋ยว มา บ่พอดอกสมัยบักนาวมันต้องใส่เยอะ
นี่อีกหน่วยหนึ่ง
เบิดเท่านั้น
เบิดเท่านั้น
เปิดเท่านั้น โอ้ยฟิวบ่ได้บ่แม่นเจ้าของวลี คือกันแล้วก็เอาแซ่ด
ว่าแซ่บ
เขาลดให้เขาเจ็ดสิบบาท
เขาแล้วแบบ
อืม
เท่าไหร่ครับไม่ใช่เฮด
อ๋อเสีย
ไม่แซ่บ อะไรนะพูดดิ
เอาดิสิฮะ
งานอะไรเนาะ
เดี๋ยวพูดช้าๆเอาแบบ slow motion
เอามินิสิ
นี่อามินิวซัน
ใช้คำว่ามินิ แต่พี่ไม่พี่ไม่รู้ความความพูดของมันจริงๆเขาใช้คำไหนใช้
ศัตรูอยู่ข้างหน้า
เออ
เคยปะ
เออมินิพร้อมดิ
ใช้เลยใช้คำว่ามิ
enemy แปลว่า
เออ
แอนแอนิเม
ฝั่งตรงข้าม อืม
แอนิเม
enemy ahead
ไม่ใช่แอนิเมแซดไม่ใช่เนี่ย
บอกไว้มันจะเป็น enemy ahead นั่นแหละนั่นแหละ
จบจบ
เอาได้เสพน้ำไปแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว
อืม
เฮ้ยเขาพูดมาอย่างนี้วะอะไรวะ
เอาเทียมดองเลย
อะไรตูตูวะเฮ้ยเขาตาตู่วะวะเหี้ย
เออว่ะ
ตูตู
มัดถุงมายุ่มเนี่ย
อยู่เสียวะ
ในลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า เรื่อง
เอาเสียด
ถ่ายคนน้ำถ่ายคนน้ำ เออถ่ายไปเบิดเลย
ยำแบบทุลักทุเล
เออโอ้บ่เห็นว่ะ
โอ้ แม่ง
โอ้ยปัดผมยัง
ยำทุลักทุเล ฮัลโหลโอ้เสียด
เข้ามา
โอ้มันอยู่มันอยู่ในอันนี้บ่เด้
มา
นี่ไม่ใช่ ในตู้เย็น
ถ่ายไปนี่
ถ่ายแล้วเนี่ย
เอาดิ
อืม
เอาตัดตัดออกไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาในเตียงก่อน
ไปใส่ไปใส่
ไม่ยากเลย
ไปใส่หน่อย
ไปตุ๊ดโอ้เกินไปหุ่นนะ
ยำทุลักทุเล สวยหาเคียงได้ เอา ได้กินไงบ่เนาะยำกู
ถ่ายวิวถ่ายวิวถ่ายวิวข้างถ่ายวิวนอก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  ถ่ายวิวเลยเออสวย
โอ้นี่
ไป
มาไปแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยำทุลักทุเล
โอ้ยโอ้ไปเอาน้ำเงี้ยวมา
ยังไงยังไงมึง
น้ำเงี้ยว
น้ำกระเทียมพระบิดา
โอ้
เฮ้ย
โห
เอาเรื่อง
ยำทุลักทุเล
เบิ่งเลย
อ๋อ
ปาดไว้เนี่ย
เดี๋ยว
ใส่เติมหลายมือแล้ว
เอายังครับยังครับ
เลี้ยวไว้เลี้ยวไว้เลี้ยวไว้
โอ้ยตาย
อันนั้นคือไข่หำพระบิดาดองไง
เอาเอาไปหมักน้ำพระบิดาไว้
ออกมาจาก พระบิดา
ลง YouTube จริงวะเนี่ย
เอาเสียด
เอาใส่ลงไป
อันนี้แฮด
โอ้น้ำพระบิดา
อันนี้แฮด
โอ้
หายังบัดเนี่ย
อ่ะผมชูรสด้วย
โอ้ตายแล้วบัด เอาน้ำตาลนี่นะ
น้ำตาลมา
น้ำตาลคือใส่แล้วนะ
ใส่แล้วจานใส่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ ผม
เอา
ผมจะรถอยู่นู่น
เออโอ้ยเย่
โอ้ย
ผมชูรสเนี่ยบอกบอกให้นะอันนี้คือสูตร
นี่ผงชูรสอ๋อสูตรสูตรสูตรหลอกล่อ
นี่นี่
โอ้ yes
หลายบ่หลายบ่
โอ้นัวนัว
ครับ ยิ่งยิ่งใส่เยอะยิ่งแซ่บ
คน
แซ่บท้องไม่ได้แซ่บเด้อ
กินได้นะบัด
กินเลยเด้อ
กินได้เลย
เฮ้ย
เออเอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้
เอาตีน
มา
เชียบเลยไว
เพิ่มมา
ไม่ยัง
คนเลยได้บาทเนี่ย
เอาคนมาเนี่ยเอาตีนมา
เอาคนนี้ก่อน
เอาขีดคนเคียงก่อนสิเอาสันเอาเมียงนั่น
อันนี้มือเปล่าเลยครับ
โอ้มือเปล่าครับ
ล้างแล้วล้างแล้ว
อ่าเสกมาเสกมา ครับ บัว
อืม
บัวโอ้ครับ นี่ครับ อืม
อืมสกิปเตอร์ซ่อนบอกให้
ดึก อืมเดี๋ยวกิตเตอร์เขา
โอ้ ของแท้นี่ เห็นบ่เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
อ่ะ โอ้
โอ้ เกิดไปหุ่นนะเอ้ยรีบแบบเขา
ลำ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  เอา
เบอร์เท่านั้น
เบิดเท่านั้นเอาตีมาใส่ก่อนยังซิม มันจาง
มาบาดเลย
เดี๋ยว น้ำมันมี เอามือขูดเอา
จับนะ มา
อืม นี่ครับยำเล็บมือนาง
สูตร สูตรยัง
สูตรพระบิดาต้ม โอ้มืออีหลีตัวน่ะ
มือเด้อ แบบ ให้ล้างก่อนบ่
ล้างแล้วล้างแล้ว มือเปล่าๆบ่มีอย่างเจียบปนเลย โอ้ยกูได้กินมื้ออื่นซะบ่เฮ็ดจังไง หยุมครับหยุมหยุม
ยุ้ม
เออ อ่าอันนั้นหยุมเออหยุมหยุมหยุมเออ
อืม
นั่นละนั่นละเขาเอิ้นหยุม
อะไรนะ
หยุม
โอ้ no oh no no
อืมเนี่ยหยุมอ่ะเออเออเออ
พี่กอง รู้จักหยุมไหม
เออหยุมอ่ะ
หยุมคือใคร
ละโอ้ yes
คุณอย่ามาหยุมใส่ผมนะ
โอเค
ผมเครียดเด้
ยิ้มยิ้ม
อ่ะ คนมา
มา คนเลยครับ
คนครับคนแล้วครับยิน
แต่เครื่องแซ่บเท่าไหร่ แม่นบ่ แต่ซิมนี่ซิมมึงได้บ่เนี่ย
เดี๋ยว นี่ละซิมตอนนี้ละบัด
จิตเจียวแล้วเลย
ใส่ได้มือนางมันซิม
มาใส่ปลาอีกคิดว่าปลาหนาจะบ่พอ
นั่นมา กินบ่มาเลยมั้ง พอพอพอเราขึ้นยาก คาดว่าบักนาวบ่พอปะ
จัดไปตัว
สิมึงไง
ชิม
อืม ดูเมาอ่ะ
เห็นไหม
แต่วันเมากว่าเมื่อวานเมาเมา ก็ไม่เหาะอยู่ตรงหลังรถ
ได้บ่ได้บ่
อายเขา
เร็วเร็ว
อ๋อได้ก็
ดีอะแอบอยู่หลังรถ
ตักให้จานรัดใส่ไข่ยมัน
ลืมไปคุยโทรศัพท์กำลังเดินกลับลมเปะลมเปะไม่ใช่ลมบึ้ม
มา เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
อืม
อย่าทำนะครับเวลากินเบียร์เสร็จอย่าไปกินเหล้าขาว มันจะล้มแปะ ไม่ใช่ล้มบุ้มนะแต่ขับรถอ่ะนิ่ง ทรงตัวได้แต่ยืนอ่ะไม่ได้
มา
ล้มเปะเลย
สวิง
ขาซ้ายแม่งเป็นยาว
ใครเยอะมากับบ่งามใส่ดอกมันมันแตก
ขาขวาดีกว่าว่ะ
โอ้ไข่ยมาบ่งามครับ
นี่
มันบ่ได้มันบ่ได้แตกครับ คนเมามึง <laughs> คนเมาเฮ็ดเป็นซี่แหละ
คนมาเฮ็ดดิ อืม โอ้เบิ่งจังหวะนี้
ยำทุลักทุเล
เอ้ย อู้
อืมโอ้โอ้ได้มั้ย
อุ้ย
ราดใส่กันไปเลย
เอ้ามาดิครับ
เต็มจานไปเลยพอ
เป็นตาแซ่บบ่ครับ
ขวดหม้อมันโอ้เอา
เอาเคียงเอาเคียงลงก่อนเดี๋ยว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  จัดกันไป จัดกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดจานนี่สองร้อยบ่ขาย
โอ้สองสองร้อยเขาบ่ขาย อันนี้ภาษาหยังที่เขาเว้านี่
จากแล้ว
โอ้ยสองร้อยบ่ขายบอกให้ย้ำตีนปกขยมานี่ ของ แท้อยู่ใน YouTube เลยครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ช่องนี้
ช่องนี้
ช่องยังช่องยัง
ต้อมสายกลับ
โอเคครับ
รับกันได้ความอร่อย ต้องต้อมสายกลับครับผม
มาพี่เตอร์มาไหม
เนาะ
บับนางซอยบาดนี้
อืม
อืม มันต้องฟิวเจอร์กันนี่
พี่อยู่ไหนสกิตเตอร์
ฟิวเจอร์เขาระบาด
เอ้ย
ซิกเนเจอร์
มาครับ
ฟิลเตอร์สกิตเตอร์
มา อืม โอ้หอม
อืม
อืม
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
โอ้เบิดเท่านั้นเลย
เอาจับช็อตดู
อะไรครับ
มาจับช็อตจับช็อต
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เข้ามา เร็ว เอ้ยแซ่บๆจัดไป
เอาเลยครับเอาเลยหล่อเลย เหมือนซ้อนรามอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยหล่อหล่อไม่เกี่ยวกันนะ
โอ้ยหล่อเนี่ย โอ้ยสาวๆเห็นนี่
มา
อ่ามีสิเฮ็ด
มาสิ
เอาเลยครับ
เสียนะเอาดี
มามาเอาเดี๋ยวใส่ลองคำแย่ให้เบิ่งดูจัดไปดู
มีสอมช้อนด้วยวะ
อืม
อันนี้ก็ซ่อมนะครับ
อืม
นี่ก็ซ่อนครับก็ตุ้ยตุ้ยใส่กันนี่ครับกดกดก็มี
เอาจัดไป
เข้าไป มาครับมา
มา อ่ะ
มาละ
ครับอืม อืม
What's here?
อืม
เบียงเดเบียงเดเบียงเด
จะเป็นจังไดมันก็แซ่บไปแล้วครับ
เบียงเดเบียงเด
อืมแซ่บ
ขายหาคุย
ไก่หอมนะผมบ่กินหอมอ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บลองให้กินมึง เขาเรียกว่ายำเล็บมือนางใช่ไหมครับ
เอาไหม
อืม
เอาไหมคำคำลงท้ายแล้วคำลงท้ายจังไหนก็
กินกินกิน อืมอ้าวมินิสเฮด
<laughs> วันนี้
เยอะมากพี่เห็นไหม
ใส่ไข่เยี่ยมอ่ะ
นั่นดิ
กูไม่เห็นไข่เยี่ยมมาเนี่ย โอ้อันนี้เพิ่นใส่เย็บ โอ้เพิ่นใส่อันนี้น้ำตุ้ยแม่บัดนี้เนาะ
อ่า signature
โอ้เฮาบ่เห็นเฮาบ่เห็นเฮาบ่ฮู้โอ้ยเนาะ
อ๋อ ต้องกันเลย
เพิ่นว่ากินแล้วมันเป็นไงกินแล้วมันคึกเจ้
กินแล้วมันเอ็นไม่ใช่แฮด
แฮด
อืมกินแล้วมัน
เอาจัดไปจัดไป
ยึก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 กินแล้วนะครับกินหอยเมียดิ
จัดไป อื
อื
ม
ม จำนี่แหละ ผมไปหาเมียไหวบ้าง